ซื้อรถมาเอาไว้ให้เด็กน้อยไปโรงเรียน ตอนนี้กำลังหัดรถกันอยู่ครับ กำลังแนะนำวิธีการขับอยู่ เออเออ เออ ที่แรกก็บอกว่าง่ายง่าย เอามาก็ขี่ได้รถว่าซั่น พอมาแล้วบ่ได้ยักอย่างเลย <laughs> โรงเรียนที่เปิดแล้วก็คงต้องเป็นละ บ่เป็นบ่มีคนไปส่งเด็กน้อยนักเรียนละ พอดีเขามาถมที่ไว้มีลานให้หัดขับพอดี <laughs> เที่ยวหยุดอยู่เรื่อย มัน คนบ่เคยมันก็สิเลี้ยวยาก เพราะว่ามันสิหลงเอนโต แต่รถมันบ่ต้องเอนโต มันเลี้ยวพวงมาลัยอย่างเดียวเลยเลี้ยว ดึงแฮนด์มาก็คือเลี้ยวไปเลยนะ พูนผู้ที่สิไปโรงเรียนนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้พู้น คนขับก็ยังบ่ทันเป็นเลย ผู้ที่สิใช้บริการนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้พู้น แต่ว่าคนขับบ่ทันเป็น เอามื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนว่าซั่น เก่งจนปวดแอวแล้วว่าซั่น